สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีสาวน้อยนะครับ สวัสดีเอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ ช่วงเวลา 5 โมงเนาะครับ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา ก็เป็นเวลาพักเบรกเนาะครับ ก่อนที่สิเข้าช่วงทำโอต่อเนาะครับ เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเนาะครับ ผมก็เลยได้เข้าไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของทางด้านแวดวงศิลปินอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ทางด้านแอปฟ้าเนาะครับ ก็ได้ไปติดตามเบิ่งข่าวสารต่างๆ เนาะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนาะครับ ผมก็ได้เข้าไปเห็นในแอปฟ้าเนาะครับ ซึ่งเป็นช่องทางส่วนตัวเนาะครับ ของทางด้านใบปอรัตติยาเนาะครับ เจ้าแม่ราชินีรถแห่เนาะครับ ซึ่งทางด้านเจ้าแม่ราชินีรถแห่เนาะครับ ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านช่องทางของเพิ่นเองเนาะครับ เพิ่นก็ได้เคลื่อนไหว ได้ขอบคุณเอฟซีของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ผ่านช่องทางของตัวเพิ่นเองเนาะครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย ยอดวิวกำลังไหลเนาะครับ ปู่นาคาเนาะครับ สำหรับเพลงของใบปอรัตติยาเนาะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นยอดวิวก็ถือว่าพอสมควรเนาะครับ แต่มื้อวานนี้หลังจากที่มีแชทหลุดของทางด้านใบปอรัตติยาหลุดออกมาทางด้านโลกโซเชียลเนาะครับ ซึ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ทักเข้าไปหาพี่ใบปอเนาะครับ ก็ได้ขออนุญาตพี่ใบปอ เกี่ยวกับผลงานเพลงเนาะครับ เป็นผลงานเพลงของทางพี่ใบปอเนาะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ขออนุญาต เพื่อที่สินำกลอนลำมาเต้ยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ ซึ่งพี่ใบปอก็ขนลุกเนาะครับ บ่คิดว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิทักเข้าไปขออนุญาตทางด้านพี่ใบปอเนาะครับ นี่แหละครับ อีหล่าน้อยก็เป็นคนที่น่ารักเนาะครับ เป็นคนที่นิสัยดีเนาะครับ เป็นคนที่รู้จักว่าอันใดสมควรเฮ็ด อันใดบ่สมควรเฮ็ดเนาะครับ ก็ต้องชื่นชมไปทางด้านบอสโจ ชื่นชมไปทางด้านแม่น้อยพ่อเอกนำเนาะครับ ที่สั่งสอนฝึกฝนอีหล่ามาเป็นอย่างดีเนาะครับ รู้จักอันใดสมควรที่สิเฮ็ด อันใดที่บ่สมควรที่สิเฮ็ดสิทำเนาะครับ ซึ่ง หลังจากเรื่องราวเมื่อวานผ่านไปเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนาะครับ นั่นก็คือใบปอเพิ่นก็ได้มาโพสต์ขอบคุณระบบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เพิ่นก็ถึงกับยอมรับในระบบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดวิวเพลงของใบปอรัตติยาเนาะครับ กำลังไหลปานน้ำเลยครับตอนนี้ เพราะว่าตามคอมเมนต์ข้างล่างใต้ผลงานเพลงนี้เนาะครับ ก็มีแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปเป็นจำนวนมากเนาะครับ ที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่ใบปอเนาะครับ ซึ่งแฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เมื่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้เคลื่อนไหวไปตรงใด แฟนคลับ FC ก็ตามไปเบิ่ง ไปแยงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เฮ็ดให้ยอดวิวของพี่ใบปอเนาะครับ ไหลดีเลยล่ะครับ ตอนนี้เพิ่นก็จนออกมายอมรับในระบบของน้องเนาะครับ แล้วก็ได้ขอบคุณไปทางอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ที่เฮ็ดให้ผลงานเพลงนี้ได้มีกระแสขึ้นมาอีกครั้งเนาะครับ ได้มียอดวิวไหลอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ สำหรับผลงานเพลงของพี่ใบปอเนาะครับ แน่นอนนะครับ เฮาก็ในฐานะ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ก็รอฟังรอชมผลงานเพลงนี้จากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ตอนนี้น้องก็คงสิแกะ กำลังสิแกะผลงานเพลงนี้ เพื่อที่สิไปเต้ยบนเวที ตั้งใจที่น้องได้แชทไปขอกับพี่ใบปอรัตติยาเนาะครับ ซึ่งคงอีกบ่จักมื้อเนาะครับ เฮาก็คงสิได้ฟังผลงานเพลงนี้เนาะครับ อีหล่าก็คงกำลังสิแกะผลงานเพลงนี้ออกมาเนาะครับ ซึ่งงานหนักก็ตกไปอยู่กับอาจารย์นักดนตรีอีกตามเคยเนาะครับ เพราะว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นศิลปินคนเดียวเนาะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ร้องเพลง กับมีผลงานเพลงที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะครับ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับ เพราะว่าอีหล่าก็ถือว่าเป็นตัวชูวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ เป็นคนที่มีกระแสที่สุด เป็นคนที่ดึงดูดแฟนคลับ FC เข้าไปเบิ่งในสังกะสีเนาะครับ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับ ที่สิบ่ให้มันจำเจเนาะครับ น้องก็เปลี่ยนเพลง แกะเพลงใหม่มาเรื่อยๆเนาะครับ เพื่อที่สิให้ FC แฟนคลับได้ฟังผลงานเพลงใหม่ๆ ได้ฟังกลอนลำใหม่ๆ จากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ นี่ก็เป็นการโชว์ความสามารถของอีหล่า ให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้ติดตามกันไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าอีหล่าก็เก่งอยู่แล้วล่ะเนาะครับ แต่ว่าอีหล่าก็บ่ว่าสิเป็นเพลงใต้อย่างเพลงบุษบาเนาะครับ ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งอินดี้ ลูกทุ่งภาคกลางจั่งซี้เนาะครับ เฮาก็สิได้ฟังอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องมาให้เฮาฟังเกือบครบทุกแนวแล้วเนาะครับ ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เก่งเนาะครับพี่น้อง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มี ไหวพริบหรือความจำเนาะครับ ความจำในการจำเพลงนี่เลิศ เลิศมากเลยเนาะครับ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จำเพลงบ่แม่นน้อยๆ เพลงเนาะครับ น้องแค่อายุ 18 ปีเนาะครับ แต่ว่าน้องสามารถมีความจำเนาะครับ จำเพลงได้ขนาดนี้เนาะครับ บ่ธรรมดาเนาะครับ สำหรับเด็กน้อย 18 ปีเนาะครับ สมแล้วล่ะครับกับกระแส สมกับความดังความปังของอีหล่าเนาะครับ สมกับแฟนคลับพ่อแม่ FC เพิ่นฮัก เพิ่นให้การสนับสนุน แล้วก็เพิ่นก็ซอยยู้ซอยส่งอีหล่าเนาะครับ ให้ดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะครับ สมกับเป็นขวัญใจมหาชน สมกับเป็นลูกสาวของบอสโจเนาะครับ DNA จากพ่อโจก็มาเต็มๆ เนาะครับ บอสโจก็เก่งคักเนาะครับ เก่งในด้านการบริหารก็สุดๆ เนาะครับ ด้านโลกโซเชียลก็ที่หนึ่งอะครับ สำหรับบอสโจ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เดินตามรอยพ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยเนาะครับ เก่งอีหลีเนาะครับ สำหรับพ่อลูกคู่นี้เนาะครับ สมแล้วเนาะครับที่ได้โคจรมาเจอกันเป็นพ่อลูกคู่บุญ สายเอนเตอร์เทน สายฮาก็ว่าได้ สายบุญก็ว่าได้เนาะครับ ครบทุกรสชาติเนาะครับ สำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้เนาะครับ สร้างความสุขให้แฟนคลับ FC สร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับ FC ได้ทุกเมื่อเนาะครับ เมื่อเจอกันหลังเวทีก็สิมีคอนเทนต์ดีๆ ให้เฮาเบิ่ง ให้เฮาได้หัวเราะ ให้เฮาได้มีความสุข มีรอยยิ้มตามพ่อลูกคู่บุญที่เพิ่นได้เฮ็ดให้เฮาเบิ่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็ทางด้านกรุงเทพมหานครก็กำลังฝนตกเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ทางด้านกาฬสินธุ์เนาะครับ ก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน ทำการแสดงก็ขอให้ราบรื่นเนาะครับ อย่าได้มีฟ้ามีฝนไปกวนเนาะครับ คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ Jo2 Official เนาะครับ ไปเห็นข่าวสารดีๆ เป็นพลังบวกให้กับน้อง ก็เลยหยิบมาเว้าจาสู่แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ฟังกันเนาะครับ เมื่อมีราชินีหมอลำ ราชินีรถแห่เนาะครับ เพิ่นก็ออกมาชื่นชมระบบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ออกมาขอบคุณอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่เฮ็ดให้ยอดวิวเพลงเพิ่นมีการไหลดีเนาะครับ ตอนนี้คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ Jo2 Official ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ